ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AK Car Review วันนี้เรามีของเด็ดมารีวิวให้ทุกคนได้ตื่นตาตื่นใจ กับกระบะที่ไม่ธรรมดาและอาจเรียกได้ว่าเป็นรถกระบะสุดโหดแห่งปี 2025 นี่คือ Isuzu V-Cross 6x6 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาในสไตล์ดุดันลุยทุกเส้นทาง พร้อมระบบขับเคลื่อน 6 ล้อเต็มระบบที่ไม่ใช่แค่เท่แต่ใช้งานได้จริง และเหมาะกับสายลุยเมืองไทยสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาทะเลทรายหรือทางลูกรังแค่เห็นรูปลักษณ์ภายนอก ก็ต้องบอกเลยว่ามันใหญ่โตและดุดันไม่แพ้รถถังด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ดีไซน์บึกบึน ไฟหน้าแบบแมทริกเลดโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงหน้ายกสูงพร้อมโป่งล้อขยายทั้งหน้าและหลังทำให้รถดูแข็งแรงและพร้อมลุยตลอดเวลา ส่วนด้านท้ายก็ถูกยืดออกเพื่อรองรับล้อคู่หลังที่เพิ่มเข้ามาเป็นล้อชุดที่ 3 ส่งผลให้ตัวรถยาวขึ้นใหญ่ขึ้นและดูทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน 6 ล้อไม่ใช่ของเล่นแต่ใช้งานได้จริงทั้ง 6 ล้อมีแรงขับที่ส่งไปอย่างสมดุลช่วยให้การขับขี่บนทางลูกรังหรือภูเขาชันมีความมั่นคงและไม่เสียการควบคุมง่ายๆ โดยเฉพาะเวลาขึ้นทางลาดชันหรือเจอน้ำลึก ระบบนี้จะทำให้คุณผ่านไปได้แบบไม่ต้องพึ่งใครลากเลย เครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ผ่านการปรับจูนให้แรงขึ้นโดยให้พละกำลังกว่า 250 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 600 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลแต่ตอบสนองเร็วมากเมื่อเหยียบคันเร่งแรงก็พร้อมทะยานเมื่อขับช้าๆก็ประหยัดน้ำมันและขับสบายแม้จะตัวใหญ่แต่ Isuzu ก็ใส่ใจเรื่องความประหยัดด้วยเทคโนโลยีควบคุมเครื่องยนต์แบบใหม่ที่ช่วยให้รถคันนี้มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ถือว่าดีเมื่อเทียบกับสมรรถนะระดับนี้ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากใช้เป็นรถเดินทางไกล หรือขับใช้งานในชีวิตประจำวันก็ยังได้ ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่หมดทั้งระบบ ด้วยโช้คอัพแบบ Heavy Duty สปริงแหนบเสริมพิเศษ และโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นโดยไม่เสียสมดุล รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้รถควบคุมง่ายขึ้นเวลาขับเร็วหรือลุยโค้งหนักๆภายในห้องโดยสารก็หรูหรากว่าที่คิด เบาะหนังแท้เดินด้ายสีตัดกันพร้อมระบบปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมลำโพงพรีเมียมรอบคัน 10 จุดให้เสียงชัดใสแม้จะเปิดฟังในป่ากลางทาง แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งแรงบิด การกระจายน้ำหนักแต่ละล้อความชันของเส้นทางและข้อมูลการขับขี่อื่นๆ ส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งกล้อง 360 องศาระบบตรวจจับมุมอับสายตาควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเบรกฉุกเฉินและอีกเพียบที่นั่งด้านหลังกว้างขวางนั่งสบาย พร้อมช่องแอร์แยก USB-C ชาร์จเร็วและพนักพิงที่ปรับเอนได้เล็กน้อยเพื่อความผ่อนคลายขณะเดินทางไกล ช่องเก็บของใต้เบาะและคอนโซลกลางก็ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวใช้งานได้จริง กระบะท้ายถูกยืดออกและเสริมความแข็งแรงทำให้สามารถบรรทุกของได้มากถึง 2 ตันและลากจูงได้ถึง 4 ตันไม่ว่าจะเป็นรถ ATV เครื่องจักรหรืออุปกรณ์แคมปิ้งก็ขนไปได้หมดในคันเดียวพื้นกระบะ blue liner กันลื่นมีไฟส่องเลดและช่องจ่ายไฟสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือแคมป์กลางป่า สำหรับคนที่ชอบแต่งรถ Isuzu ก็มีอุปกรณ์ตกแต่งจากโรงงานและของแต่งเสริมมากมาย ทั้งชุดกันชนหน้าหลังไฟสปอตไลท์ราวหลังคาบันไดข้างวินสติกเกอร์ลายพิเศษ และล้อ beadlock ขนาด 18 นิ้วที่ใส่ยางออฟโรดมาให้พร้อมใช้งาน สีตัวถังมีให้เลือกทั้งเทาเข้ม ดำด้านน้ำเงินไฟฟ้า และสีทรายพิเศษแบบ Desert Sand รุ่นพิเศษยังมีชุดแต่งแบบ blackout ที่เน้นความเข้มดุดันทั้งภายนอกและภายใน ราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 22 แสนบาทและอาจสูงสุดถึง 28 แสนบาทสำหรับรุ่นตกแต่งเต็มเป็นราคาที่คุ้มค่าหากเทียบกับความสามารถ ความแกร่งและฟีเจอร์ที่ได้พร้อมการรับประกันจาก Isuzu และศูนย์บริการทั่วประเทศที่ช่วยให้ดูแลรักษาได้ง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่หรือช่างผู้ชำนาญ เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับคนที่ต้องการรถกระบะที่มากกว่ารถกระบะ เป็นรถคู่ใจสำหรับคนที่รักการผจญภัย คนทำงานลุยไซต์ก่อสร้าง หรือนักเดินทางไกลที่อยากได้รถที่ทั้งแรง ลุยได้และหรูในคราวเดียว V-Cross 6x6 ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่มันคือไลฟ์สไตล์ที่สะท้อนตัวตนของคุณอย่างแท้จริง จบการรีวิวแบบจัดเต็มของ Isuzu V-Cross 6x6 2025 แล้วนะครับ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง AK Car Review และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ จากเราแล้วคอมเมนต์กันเข้ามาเลยว่าคุณคิดยังไงกับกระบะ 6 ล้อสุดโหดคันนี้ ถ้าเป็นคุณจะเอาไปลุยที่ไหนก่อนระหว่างดอยอินทนนท์หรือป่าภูเก็ต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ